เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะฮะผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกเข้าใหม่นะลูกค้า เป็นรุ่น GPX Legend Gentleman 200cc นะครับผมนะ คันนี้คือสภาพใหม่กริบนะ สภาพแบบนี้หาในรถมือ 2 ยากๆเลยนะครับลูกค้านะ ชุดสีตัวรถนะเป็นสีแดงตัดดำสวยๆแบบนี้เลย เครื่องยนต์มาพร้อมกับ 200cc ระบบคาบูนะฮะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะ คันนี้รถเดิมๆทั้งคันเลยครับลูกค้า มาพร้อมกับไฟหน้าสวยๆ สว่างๆแบบนี้เลย ดอกยางหน้าหลังยังมีมาให้แบบเต็มๆนะฮะ ล้อเป็นล้อซี่ลวดหน้าหลังเลยนะครับผมนะ เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับลูกค้าอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะตามการใช้งานเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะฮะ เลขไมล์เจ้านี้อยู่เพียง 11,000 โลเท่านั้นครับลูกค้า รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะฮะ สีสดๆเลย โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผม ทีเดียวติดเลย ประมาณนี้เลยนะฮะ หากใครสนใจรถสภาพสวยๆ หายากขนาดนี้นะครับผมแนะนำรีบมาจับมาจองกันนะฮะ เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ หากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ